เย้ เอาลุยต่อลุยต่อ ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วลุยต่อครับโอ้โห เอาเนื้อปลามานะครับ แล้วก็ลาบครับลาบ เอาตะไคร้ใส่ไปตัว หมอขนาดเด้อครับหมอขนาดเนอมากินข้าวแรงด้วยกันครับผมเนี่ยลาบปลาสร้อย โอ้โหเต็มหม้อเต็มกระทะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อ้ายโอ๋มาตกปลากดหน้าฝายนะครับ ซึ่งหมายนี้นะครับเป็นฝายสันต้นมือนะครับ อยู่ในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผม วันนี้เอาเบ็ดมาสองคันนะครับ เบ็ดสองคัน เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นเหยื่อม้าหมูมักนะครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้ทำเหยื่อม้าหมูมักนะครับ มาตกปลากดครับผม เอาเบ็ดมาสองคันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มลงเบ็ดเลยนะครับอ่า จะมานมามานก็รับชมไปด้วยกันครับผม น้ำกำลังสวยเลยครับ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันสองวันสามวันครับ อ่ามารอลุ้นรอลุ้น วันนี้จะได้ป่าไปฝากลูกฝากเมียหรือเปล่านะครับ ลงเบสเซ็ตเรียบร้อยครับผมสองคันนะครับ มาดูว่าเหยื่อม้าหมูของอ้ายโอ๋นะครับ จะ ป่าจะกินดีหรือเปล่านะครับเหยื่อจะเด็ดหรือเปล่านะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเริ่มตอดเริ่มตอด อะไรอะไร มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โดนหรือยัง วาดครั้งแรกครับมาโดน
วาดครั้งแรกครับบ่โดน
อ่าแต่ก็หูละ ว่าเหยื่อเด็ดว่าเหยื่อเด็ด
นี่นะครับเหยื่อม้าหมูนะครับหมักได้สองวันสองคืนนะครับ อ่านี่ กลิ่นกำลังดีเลยครับกลิ่นกำลังดีเลยนะครับ อ่า
โดนมาแล้วครับผมโดนมาแล้ว ไซส์ใหญ่ครับ นี่นะครับไซส์ใหญ่ครับตัวแรกนะครับอ่าเดี๋ยวเอาปล่อยก่อนครับผม มันไม่ใหญ่ครับมันไม่ใหญ่ นี่นะครับผม <laughs> ประมาณตัวแรกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะเอาปล่อยครับผม โดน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 แล้วกำนี้โดนแล้ว เออเออ
ตอดอยู่ตึกตึกตึกกว่าจะโดน มาละมาละอ๋อ ในที่สุดก็โดนละครับนี่
มาละมาละสายนี้เริ่มเก็บแล้วครับผมอ่ามัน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 
กว่าจะได้โอ้โห โดนสักที เหยื่อเด็ดเหยื่อเด็ดม้าหมูม้าหมู ม้าหมูหมักสุดไอโอ เอาลุยต่อลุยต่อ ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วลุยต่อครับโอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ครับ มีของเล่นใหม่ครับผมพอดีเห็นป่ามันเต้นขึ้นมานะครับป่ามันกระโดดขึ้นมาเดี๋ยวจะเอานี่ไปดักมานะครับอ่า
ป่ามันกระโดดขึ้นตรงมุมนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับไปแขวนดักมันไว้ตรงนั้นนะครับเพื่อป่ามันกระโดดเข้ามาในนี่นะครับอ่าของเล่นใหม่ครับ เอ้
นี่นะครับตอนนี้ดักเรียบร้อยครับผมแล้วก็ ป่ากระโดดเข้าหนึ่งตัวละอ่าเดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับจะได้กี่ตัว อ่า เดี๋ยวขอไปนั่งตกป่าต่อนะครับเบ็ดอยู่ด้านบนนะครับ ผลงานผลงานแน่สองตัวครับสองตัว เออตอนนี้ได้มาสามตัวแล้วนะครับไปไซส์งามๆปลาสร้อยไซส์งามๆ เขาถ่ายอยู่เด้อเขาถ่ายอยู่เด้อนี่นะ เดี๋ยวลงใหม่นะครับเดี๋ยวลงใหม่ โอ้โดนโดนโดน โดนอีกตัว มามามา อันนี้จัมโบ้ครับจัมโบ้ โบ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  ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่ โอ้โหสายนี้นี่เขาท่าเฮ้ย นี่เลยครับผมไซส์งามๆไซส์งามๆ มานป่าน้องห้องป่าปี้ ถ้าจะฮือดีมาตึงปีตึงน้อง แหมคันกระตอดครับ ดึงแร่ดึงแร่ โดน โดนอืม โดนโดน ขึ้นมาขึ้นมา ใสงามอยู่ใสงามอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โห ขึ้นมา ขึ้นมา เย้ มาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าทริปนี้นะครับ จะได้ปลากี่ตัวนะครับผม อ่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินครับ
ตอนนี้เก้าโมงเช้าครับก็ฝนก็เริ่มลงเม็ดมานะครับ แล้วก็มีน้าๆนะครับมาเบ็ดป่ากันนะครับหลายท่านเลยนะครับอ๋อ นี่ครับ อ่าฝั่งนู้นก็มีนะครับ เริ่มมีน้าๆนะครับมาตกป่ากันนะครับ แล้วก็ ป่าก็เข้ากับดักของผมตรงนู้นนะครับก็หลายตัวนะครับนู้นน่ะเต้นเต้นเต้นอยู่นะครับเต้นอยู่ เอ่อเข้าท่าอยู่นะครับ อ่าถ้าจะได้ป่าซอยไปลาบอยู่อ่าโน่นหลายตัวเลยครับเดี๋ยวค่อยไปเอานะครับเดี๋ยวค่อยไปเอา อยู่ด้านล่างนู่น เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับน่าน่าน่าเข้ามาแหมตัวแล้วครับผมประมาณเก้าตัวนะครับประมาณเก้าตัวสิบตัวนะครับโอ้เข้าท่าเข้าท่า อ่าได้ป่าซอยไปลาบแน่นอน อ่าเดี๋ยวค่อยไปเอาขึ้นมานะครับ
หลายตัวขนาดครับผมนี่ไซส์สวยๆ โอ้ดูปลาสร้อยดูปลาสร้อยนี่ เขาท่าอยู่นะเนี่ยเขาท่าอยู่
อ่ะเก็บปลาครับเก็บปลา หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว เจ็ดตัว แปดตัวเก้าตัวสิบตัว สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ตัวโอ้โห
นี่ครับผมสิบสี่ตัวครับสิบสี่ตัวพอแล้วครับพอละเดี๋ยวจะเก็บแล้วครับ ตอนนี้ผมได้เก็บเบ็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ พอดีหิวข้าวนะครับหิวข้าว อ่า ได้ป่าไป เยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งการ ใส่ตงเต้นนะครับต้นของตงเต้นนะครับ แล้วก็ตกปลากดนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูป่าที่บ้านแหมครั้งหนึ่งนะครับผม ไป หิวข้าวครับผมกลับบ้านไปกินข้าวเติมพลังดีกว่า เจอกันที่บ้านนะครับแม่ ฝ่ายสันต้นมือครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดู จำนวนป่านะครับเดี๋ยวมาดูป่านะครับ เลย ปลากดหนึ่งตัว สองตัว สามตัว
สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว สิบตัว นี่ครับ
ได้ปลากดทั้งหมดสิบตัวพอดีครับอ่าสิบตัวพอดี อันนี้ป่าที่ทำกับดักครับนี่ปลาสร้อย นะโอ้โห สุดยอด ปลาสร้อยไซส์ใหญ่ๆ อ่าเดี๋ยวเอาลาบครับเดี๋ยวเอาลาบ ลาบปลาสร้อยอืมเนี่ยตัวใหญ่ๆ นี่ <laughs> เต็มถาดเต็มถาด <laughs> เดี๋ยวเอาป่าไปเก็บนะครับเอาป่าไปเก็บไปทำให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะอาบน้ำพักผ่อนอ่า เฮ้สุดยอด ตอนนี้กำลังทำป่าอยู่ครับผมเดี๋ยวจะเอาป่าสร้อยนะครับลาบนะครับนี่ เดี๋ยวแล่เอาเนื้อมันนะครับเอาแต่เนื้อมันนะครับแล้วก็เอา อ่า กางมันเดี๋ยวเอาชุบแป้งทอดนะครับ วันนี้จะลาบปลาสร้อยครับผม ขูดเกล็ดนะครับแล้วก็แล่เอาแต่เนื้อมันนะครับนี่ แล่แบบนี้ต้องใช้มีดคมๆนะครับใช้มีดคมๆ นี่จะได้มาแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ เอาหนังมันออกครับเอาหนังมันออก เอาแต่เนื้อมัน เพื่อจะเอาไปลาบครับ นี่เลยก็จะได้เนื้อป่านะครับเนื้อขาวๆนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวขอทำให้มันหมดก่อนนะครับ นี่ เยอะขนาดเยอะขนาด แล่เนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะเอาไปลาบนะครับเดี๋ยวจะเอาไปลาบ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะซอยตะไคร้นะครับเอามาลาบตัวเนื้อปลานะครับอ่าวันนี้จะทำลาบ อ่าปลาสร้อยแบบซุกนะครับอ่า ง่ายๆครับ ซอยตะไคร้ใส่ตัวนะครับมันจะได้หอมๆ เอาเนื้อปลามานะครับ แล้วก็ลาบครับลาบ เอาตะไคร้ใส่ไปตัว ลาบไปครับลาบไปใกล้ละเอียดแล้วครับ อืม อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับละเอียดเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวเอาน้ำพริกลาบนะครับไปผัดกับน้ำมันนะครับแล้วเนื้อปลาลงไปผัดตัวนะครับแล้วก็ปรุงรสเลยครับผม ทำลาบป่าต่อครับผมอ่าอาจจะแปลกใจว่าทำไมผม แต่กี้ใส่เสื้อแหมตัวหนึ่งนะครับพอดีไปตัดผมมานะครับไปตัดผมมาเสร็จปุ๊บผมก็เลยเปลี่ยนเสื้อเป็นแขนสั้น แล้วก็ สระผมอย่างเสร็จเรียบร้อยกลับมาใส่เสื้อตัวเดิมนะครับเสื้อตัวเดิม อ้ายโอ๋ Fishing เอ้ มาทำลาบป่าต่อครับผม เอ้เอาน้ำมันใส่กระทะไปนิดนึงนะครับใส่น้ำมันไปนิดนึง เพื่อจะเอาพริกนะครับพริกลาบทางเหนือมาผัดน้ำมันนะครับ นี่เลย นี่พริกลาบลง โอเคจากนั้นก็ นี่เลยเอาเนื้อป่าที่เฮาลาบนะครับเนื้อป่าสร้อยนะครับ อ่าโอ้ เอาลงไปผัดด้วยกันเลย สูตรนี้นะครับเหมาะแน่นอน บอกว่าจะกินกับข้าวเหนียวหรือว่ากินกับข้าวสวยนะครับอ่า ผัดไปผัดไป ผัดไปเรื่อยๆนะครับมันใกล้สุกละเนื้อปลาใกล้สุกนะครับอ่า เติมน้ำเปล่าไปนิดนึง เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ผงชูรสครับผมจะปรุงในนี้เลยนะครับ อ่าผงชูรส ใส่รสดีไปนิดนึง เพิ่มความนัว จากนั้นก็พัดเธอมันเข้ากันครับผม เดี๋ยวค่อยชิมนะครับ เดี๋ยวมาชิมก่อน ชิมรสชาติเบื้องต้น อืม เริ่มมีความเผ็ดแต่ว่าขาดความเค็มนะครับ โอเคเริ่มได้ที่ละ เริ่มใกล้เคียงรสชาติที่ต้องการละนะครับ น้ำที่เราเติมไปก็แห้งละ ปิดแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวจะมาปรุงเพิ่มนะครับปรุงรสชาติที่ต้องการใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึง แล้วก็ หอมเจียว กระเทียมเจียวนะครับนี่ไปซื้อกระเทียมเจียวกับหอมเจียวมาที่ เปิ้นขายเป็นถุงไปถุงนะครับง่ายดีนะครับ แล้วก็มีชุด แคบหมูนะครับมีอันนี้เป็นชุดลู่นะครับผมไปซื้อจากร้านลาบมานะครับ โรยเข้าไป อืม แล้วก็มีหนังปลานะครับหนังปลาที่ทอดกรอบไว้นะครับโรยเข้าไป นี่เลยต้นหอมผักชีนะครับนี่แล้วก็ หอมด่วนผักไผ่นะครับ มีหอมแดงซอยนะครับผมจะ ใส่เข้าไป โอ้โห ท่านผู้ชม น่ากินน่ากินแซ่บแน่นอน ลองชิมอีกทีนะครับหลังจากที่ใส่ผักใส่ หอมเจียวอะไรอย่างต่างๆไป มันสุดยอดขนาดมันสุดยอดขนาดอืม กล้าแคบหมูก็อร่อยละ อืม สุดยอดสุดยอด หมอขนาดเด้อครับหมอขนาดเน้อมากินข้าวแรงด้วยกันครับผมเนี่ยลาบป่าซอย โอ้โหเต็มหม้อเต็มกระทะ เมฟชิม อืม โอ้โห
อ๋ออ๋อ
ฮะ
ร้อน
<laughs> เป็นไง เป็นไง
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
มันแซ่บมันจะมาเผ็ด ให้พี่ปาล์มชิม ฝีมือพ่ออร่อยเหมือนเดิมว่ะ
หอมพริกลาบ
ฮะ
อร่อย
หอมพริกลาบอืม เนาะ บ่ได้ขี้โม้นะครับท่านผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอล่ำลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค อาไม่บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาข้าวนึ่งนะครับผมจะกินกับข้าวเหนียวนะครับ หรือว่ากินกับข้าวสวย สุดยอดทุกอย่าง ไปแล้วครับ